สวัสดีค่ะ วันนี้คุณทุกท่านอยู่กับส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้จะพามาชมกับรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ DBL XLT Gear Auto ค่ะ ราคา เก้าแสนกับ สองพัน บาทค่ะ คันนี้แต่งหล่อมากๆเลยทุกคน ข้างหน้านะคะ แต่งเป็นชุด Spider นะคะ ใส่ไฟ Mustang ให้แล้วก็ Max สิบแปด ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่สกู๊ปก่อนเลยนะคะ สกู๊ปด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ เรียกว่าทรงฟิตค่ะ รูปม้า Mustang ทำเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะหล่อๆไปเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ ชุดเซตนี้นะคะ เป็นชุดเซตนะคะของ Spider นะคะคำว่า Ford เป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้นะคะ ส่วนตัวชิ้นงานนะคะ ด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ นี่สีดำกับตัวสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ชิ้นงานด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ ไฟตัดหมอกมาให้ครบค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ ส่วนไฟนะคะ สว่างจ้าเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นไฟ Mustang สามสเต็ป ไฟวงแหวน แล้วก็ไฟวิ่ง daytime แบบนี้นะคะ สีนวลๆสวยๆเลย ชุดตัว Spider นะคะ ตัวก็จะมีไฟตัว C ที่หันเข้าตัวหน้ากระจังแบบนี้ด้วยนะคะ คันนี้ใส่แม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อนะคะ ตัว หก นิ้วค่ะ เดี๋ยวส้มพาไปดูช่วงล่างนะคะ คันนี้ยกหน้าสามหลังสองนะคะ คันนี้ใส่ตัวโช้คนะคะ เป็น Profender นะคะ ตัว สองจุดศูนย์ นะคะ monotube ปรับ strut ขึ้นไป สอง นิ้วรองก้อนรองหัวโช้คอีก หนึ่ง นิ้วนะคะ เปลี่ยนสาแหลกนะคะ กันโคลงให้เรียบร้อยค่ะ ยางเป็นยางโอตานินะคะ แม็กสิบแปดค่ะ เป็นลายมาเวลค่ะ สีดำขีดด้วยเงินนะคะ ซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ สองแปดห้า ค่ะ หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ยาง เอ ที ดอกยาง เอ ที เดี๋ยวส้มให้ดูดอกยางนะ นี่ ดอกยาง เอ ที ประมาณนี้เลยจ้า ส่วนสีแดงๆที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นตัวปีกนกปรับองศานะคะ ของ Profender นั่นเองค่ะ ช่วยทำให้องศาในการขับขี่วงเลี้ยวเนี่ย ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นนะคะสำหรับรถที่ยกหน้าสามแบบนี้นะคะ แก้มข้างเขาก็จะทำเป็นสีดำนะคะ เราใส่ครอบสีดำให้ เครื่องยนต์ สองพันสองร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดค่ะ กระจกข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวกันสาดราวหลังคามาครบนะคะ เบ้ากันรอยมือจับนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนมาให้ครบเลย บันไดข้างมาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลย ชอบลายแบบไหน ชอบให้เปลี่ยนเป็นชื่อก็ทำได้ ชอบเป็นรูปแบบไหนบอกเลยค่ะ ดีไซน์ได้เลยนะคะ สั่งได้เลยค่ะ บาร์ค่ะ ก็บาร์เหล็กขายาวนะคะ เป็นบาร์ของ ที ที วาย นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ที่ตัวบาร์ด้วย ด้านบนนะคะ เวลาเราเบรกก็จะมีไฟด้านบนตรงนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านท้ายของตัวรถบ้างค่ะ คันนี้ XLT นะคะ เกียร์ออโต้ ตัวท้ายนะคะเราก็เปลี่ยนตัวโคมไฟท้ายนะคะ เป็นตัวไฟตัว C นะคะ ตัวโคมเป็นสีชาแบบนี้เลย เปิดไฟแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัวชุดกันชนท้ายนะคะ เป็นตัว Hamer นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สอง ค่ะ ไฟเขาก็จะยาวๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุด แล้วก็มีตัว ขอนะคะ สีแดงแบบนี้ช่วงล่างนะคะ ก็จะยกนะคะ สูงนะคะ สอง นิ้วค่ะ เป็นโช้ค Profender monotube สองจุดศูนย์ ใส่ก้อนรอง สอง นิ้วค่ะ ยางไหลอยู่ด้านล่างนะคะ ช่วงล่างจะเป็นแบบแหนบซ้อนนะคะ แล้วก็มีแชสซีชิ้นเดียวขึ้นรูปนะคะ ไม่มีการออกตัดต่อเชื่อม สามารถบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันเลยนะคะ มาดูภายในของตัวรถกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะ เบาะนะคะ ได้เป็นหนังจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว ปรับพนักเอนนะคะ สูงต่ำได้ เดินได้ด้วย สีเทาแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็พวงมาลัยค่ะ ก็เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ มี cruise control ล็อกความเร็วนะคะ ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มีตัวรับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ สั่งงานด้วยเสียงหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ แปด นิ้ว มีระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ ด้านล่างระบบแอร์นะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ แบบนี้เลย ระบบไฟมีไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะคะ หมุนฟังก์ชันไฟหน้าออโต้หมุนขวาสุดแบบนี้เลยค่ะ กุญแจนะคะ กุญแจรีโมทแบบนี้ปลดล็อกล็อกรถนะคะ ใช้งานง่ายๆนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็พับเก็บได้แบบนี้เลยค่ะ ตัวกระจกและพับกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ แผงข้างเป็นหนังหมดเลย ท่านใดที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบรถแต่งสไตล์หล่อๆแบบนี้นะคะ โทรเข้ามาหาส้มจี๊ดได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องส้มจี๊ดด้วยนะคะ แล้วก็จะมารีวิวรถหล่อๆแบบนี้ให้ดูอีกนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้รถหล่อๆก็โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ